สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับผม อ่า อันนี้ วันนี้นะครับมีโอกาสดี อีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับได้มาดูที่ บ้านโดนโอกนะครับ มานำเสนอที่อีกหนึ่งแปลงนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่สนใจหาซื้อที่ดินอยู่นะครับแถวโซนบ้านเชื้อเพลิงบ้านโดนโอกนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่พิกัดหน้าที่ดินแล้วนะครับเดี๋ยวจะ ทำการนำเสนอเพื่อนทุกคนณตอนนี้เลย นี่นะครับก็อยู่ติดกับ ห่างจากถนนดำเส้นสองหนึ่งสี่สุรินทร์ปราสาทอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเมตรได้นะครับ แล้วก็ยาวลึกเข้าไปนะครับก็จะเชื่อมต่อกับบ้านโคกกระเพอบ้านเชื้อเพลิง ด้านโซนด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับก็ อยู่หน้าพิกัดแปลงที่ดินแล้วนะครับมีเนื้อที่อยู่ หนึ่งไร่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูข้างหน้าแปลงแล้วก็ด้านในแปลงไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ ตรงนี้ครับ อันนี้ สำหรับด้านข้างแปลงนะครับผมนี่นะ ก็จะ เป็นริมรั้วที่ดูเป็นชัดเจนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ความยาวหน้ากว้างตรงนี้นะครับก็จะประมาณ เอ่อ นี่นี่
นี่นะครับผมก็จะมีหน้ากว้างยาว สี่สิบห้า เมตร แล้วก็ลึก สี่สิบห้า เมตรครับผม
มาจน จุดแปลงตรงนี้นะครับตรงริมที่ว่ามีต้นมะม่วงนะครับแล้วก็ อ่านะครับแล้วก็ นี่นะครับ น่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับที่ดินแปลงนี้นะครับผม สวยเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับบอกไว้เลยนะครับ อ่าอยู่โซนแถวบ้านดนโอกนะครับบ้านเชื้อเพลิงใกล้กับ โรงงาน เย็บผ้าบ้านเชื้อเพลิงนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ บรรยากาศดีนะครับหาซื้อที่ ปลูกบ้านทำหอพักแถวนี้ได้เลยนะครับผม ช่วงนี้ยังขาดแคลนหอพักนะครับผมแถว คนโรงงานนะครับผม ก็ บรรยากาศดีหรือว่าจะปลูก บ้านไว้อยู่เป็นการส่วนตัวก็ดีนะครับผม เสนอขายนะครับผมเพื่อนๆทุกคนนะครับ ราคานะครับ หนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ ท่านผู้ใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาแล้วมาได้เลยนะครับมาพูดมาคุยกันนะครับผม สามารถต่อรอง ราคากันได้นะครับผม นี่นะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อยู่ใกล้ โรงเรียนบ้านโนนโอกด้วยนะครับ อยู่ติดกับ ข้างถนนนะครับ ทางเข้าข้างโรงเรียนบ้านโนนโอกนะครับ เชื่อมต่อบ้านเชื้อเพลิงบ้านโคกกระเพอนะครับด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านโดนโอกนะครับ นะครับ ก็คงจะเพียงพอนะครับแก่การรีวิวนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับศักรินทร์รถบ้านที่ดินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ คอมเมนต์มาได้นะครับทุกๆชิ้นงานเพื่อนพี่น้องทุกคนจะไม่พลาด ทุกๆชิ้นงานของผมนะครับว่ามีพื้นที่ นำเสนอขายตรงไหนนะครับ ถูกๆราคาดีนะครับก็ติดตามสอบถามเข้ามาได้นะครับผม นี่นะครับ วันนี้ก็ คงจะเพียงพอแก่การรีวิวที่หนึ่งไร่นะครับ ออยู่ใกล้ๆถนนดำเส้นสองหนึ่งสี่ บ้านโดนโอกนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาเพื่อนทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ